การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาค่ะ ร่วมกับคณะแม่บ้าน และครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ร่วมกันติดตั้งตู้ PEA ปันสุขหยิบไปแต่พอดี ถ้าท่านมีใส่แบ่งปันค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่ปั๊มปตท.นวลแก้วในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนายสุภาพกสิวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา เป็นประธานในพิธีนำทีมผู้บริหารพนักงาน ตัวแทนคณะแม่บ้านและก็ครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต 3 ภาคใต้ยะลา เปิดตู้ปันสุขร่วมกันเปิดกิจกรรมโครงการตู้ปันสุข PEA เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ โดยตู้แห่งนี้นะคะเป็น1ใน 7 ตู้ที่ทางทีมงานได้ดำเนินการติดตั้งค่ะ ประกอบด้วยตู้ที่ 1 ค่ะอยู่บริเวณหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ตู้ที่ 2 อยู่บริเวณหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปัตตานี ตู้ที่ 3 อยู่บริเวณหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ตู้ที่ 4 อยู่บริเวณหน้าวัดปักกิมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตู้ที่ 5 อยู่บริเวณหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลาค่ะ ตู้ที่ 6 อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสตูล และตู้ที่ 7 อยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ปั๊มปตท.ถนนนวลแก้วในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งในวันของการติดตั้งตู้นะคะ ก็มีบรรดาตัวแทนคณะแม่บ้าน ร่วมรับผิดชอบในการดูแลแต่ละตู้ค่ะ เพื่อให้การบริหารจัดการเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะคะ ที่มีทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ เดินทางนำสิ่งของมาใส่ในตู้นะคะ ซึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณถนนนวลแก้วหรือว่าบริเวณใกล้เคียงค่ะ ก็สามารถมาหยิบสิ่งของนะคะภายในตู้ ซึ่งก็ย้ำกันค่ะว่าหยิบไปแต่พอดีนะคะ ถ้าท่านมีใส่แบ่งปัน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ แล้วก็แบ่งปันน้ำใจในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะ